สวัสดีทุกท่านนะครับผม เพื่อนๆ ทุกท่านนะฮะ ก็วันนี้เจอกันเหมือนเดิมนะครับ แต่บ่ได้มาทำกับข้าวนะครับ วันนี้จะชวนเพื่อนๆ มาทำงาน มานั่งรถแอ่วด้วยกันนะครับผม ก็เป็นรถบรรทุกนะครับ ขนาดกลางนะครับผม อาชีพของผมก็คือ ภขล นะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะมีภารกิจไปทำถนนนะครับ ก็จะบรรทุกหินคลุกไปซ่อมแซมถนนให้กับชาวบ้านนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับ เดินทางด้วยกันครับผม ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสถานที่ทำงานของชายเรื่อยเปื่อยนะครับ ก็เป็นหน่วยงานราชการนะครับผม ตรงนี้ชายเรื่อยเปื่อยก็จะอยู่ในงานของศูนย์เครื่องจักรกลนะครับ ก็จะมีเครื่องจักรกลหนักนะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ รถบางส่วนก็ออกไปทำงานแล้วนะครับ อาจจะอยู่บ่ครบนะครับผม เดี๋ยวรอตักหินคลุกครับ ไปครับ อาจจะสั่นๆ นะครับ เพราะว่าบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ ภาพอาจจะสั่นๆ เบลอๆ นะครับผม เดี๋ยวรอแบ็คโฮครับ มาตักหินให้เฮานะครับผม ขับรถข้างเดียวครับ <laughs> อีกมือหนึ่งก็ถือกล้อง นะครับ รอรถแบ็คโฮ ครับ อันนี้ก็มาถึงหน้างานนะครับ ทางเข้าก็ ค่อนข้างจะ สุดนะครับ พื้นดินมันน่วมนะครับ รถเข้ามาได้แค่ตรงนี้เองนะครับ เดี๋ยวต้องลองดูว่า หลังจากที่ เอาหินลงไปแล้วนะครับ จะสามารถเดินทาง ถอยหลังเข้าไปได้ก่อนนะครับ ดินสุดเป็นร่องเลยครับตอนนี้ ก็เป็นกลางทุ่งนานะครับ อย่างว่าครับเข้ามาทำงานหน้านี่ก็ลำบากนะครับ เพราะว่า ฝนตกดินมันน่วมนะครับบ่เหมือนทำงานตอนหน้าแล้งที่ดินมันแน่นมันแข็งนะครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อไปครับ ครับ ก็ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับผม ก็คงจะหยุดเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่ารถเข้าบ่ได้นะครับ เข้าไปได้แค่นั้น จะเข้าไปลึกกว่านั้นก็กลัวรถจะสุดติดลมนะครับผม ตอนนี้ก็จะเดินทางกลับสำนักงานต่อนะครับ เดี๋ยวมีงานต่อที่อื่นแหมนะครับผม ขอบคุณครับที่รับชม มาเป็นกำลังใจให้กับชายเรื่อยเปื่อยนะครับผม เดี๋ยวเดินทางกลับครับ ถนนเส้นนี้ก็จะขึ้นไปถนนใหญ่นะครับ ถนนสายหลักที่ผมขับมาตะกี้นะครับผม ที่เหลือก็จะเป็นภารกิจของรถดันนะครับ รถ JCB นะครับผม ครับ จะขึ้นถนนใหญ่แล้วครับ วันนี้รถค่อนข้างจะเยอะนะครับผม โอเคครับ เจอกันข้างหน้าครับผม สวัสดีครับ